ตั้งแต่6โมงกว่าๆค่ะ7โมงกว่าๆก็ยังมีเสียงดังอยู่ไปจนถึง8โมง กล้องวงจรปิดมันบันทึกได้ทั้งหมดนะคะว่าเสียงมันดังสนั่นต่อเนื่องหลายชั่วโมงชาวบ้านเขาก็รีบขับรถออกจากพื้นที่ จริงๆเนี่ยออกกันไปตั้งแต่วันที่7ช่วงค่ำๆแล้วนะคะวันที่8เมื่อวานตอนเช้าเห็นไหมคะยังได้ยินเสียงรถวิ่งอยู่บ้างในระหว่างที่มีการปะทะเกิดขึ้น
ครับแต่ตอนนี้ก็ยังปะทะกันอยู่นะครับคุณผู้ชมเสียงปืนใหญ่ยังดังอยู่แล้วเขมรทำแบบเดิมอีกแล้วก็คือการยิงใส่จุดที่เป็นชุมชนติดตามบรรยากาศสดๆจากจังหวัดศรีสะเกษกับคุณเตอร์สมเกียรตินูมหันต์เชิญครับ
คุณผู้ชมครับที่กันทรลักษณ์ศรีสะเกษนะครับยังคงมีเสียงปืนใหญ่ดังขึ้นอย่างต่อเนื่องตรงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่กันทรลักษณ์นี้นะครับซึ่งเป็นการตอบโต้ของทหารไทยหลังจากที่กัมพูชายิง BM-21 เข้ามาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับทำให้ในหลายพื้นที่ตามแนวชายแดนมีจรวดหัวรบตกในหลายพื้นที่กลางชุมชนอยากให้คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศในช่วงที่ประมาณช่วงเช้าเนี่ยแหละครับเป็นการตอบโต้มีคลิปเสียงกันครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันครับ